ข้อความสื่อสารจากมิราแห่งสภาสูงพียเดียน สื่อสารผ่านทางวาเลเรีย วอร์เนอร์ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2021 นะคะ สวัสดี ฉันคือมิราจากสภาสูงพียเดียน วันนี้ขอแจ้งข่าวดีจากพวกเราทุกคนในสภาโลก และจากทุกคนที่ทำงานเพื่อสิ่งที่ดีกว่าของโลกใบนี้ ฉันอยากจะย้ำอีกครั้งว่าการปรากฏตัวของคุณบนโลกตอนนี้สำคัญมากเพียงใด คุณกำลังทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งส่วนใหญ่คุณจะไม่รู้ตัว คุณถูกปิดกั้นจากการเชื่อมต่อกับพระเจ้า คุณอาศัยอยู่ในม่านพรางแห่งความหลงลืม DNA ของคุณได้เปลี่ยนไปและคุณสูญเสียความทรงจำว่าคุณเป็นใคร และทำไมคุณถึงต้องมาอยู่บนโลกใบนี้ คุณคือนักรบแห่งแสงสว่างอันทรงพลัง ตอนนี้ม่านพรางได้ถูกยกขึ้น และคุณเริ่มมีความรู้ในความชัดเจนว่าแท้ที่จริงแล้วคุณคือใคร ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตของพระเจ้าปรมาจารย์ในร่างอวตารของเทวดาและเทวทูตนานเกินไปบนโลกนี้ คุณจึงถูกสอนให้รู้สึกราวกับว่าคุณไร้ค่า สังคมสนับสนุนสิ่งนี้ผ่านการเขียนโปรแกรมในหลายวิธีณตอนนี้ เราขอแนะนำให้คุณขจัดความคิดใดๆที่จะน้อยไปกว่าการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าที่คุณเป็น ในขณะที่คุณยังคงถือแสงสว่างบนโลกนี้ การรุกล้ำครั้งสำคัญที่ยิ่งใหญ่กำลังถูกสร้างขึ้นเพื่ออิสรภาพของโลกใบนี้ มันเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ถูกจัดเตรียมไว้ สำหรับช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบนี้ ทรัพยากรจำนวนมากเหล่านี้ สร้างความประหลาดใจให้กับคนของฝ่ายมืด ที่คิดว่าพวกเขาจะมีอำนาจในการควบคุมได้ตลอดไป ฉันสามารถประกาศก้องได้อย่างมีความสุขว่าการควบคุมของพวกเขากำลังลดลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการปรากฏตัวบนโลก คำอธิษฐานและการทำสมาธิของคุณมีพลังในการช่วยเหลือได้เป็นอย่างมาก กับการเปลี่ยนแปลงที่กลมกลืนกันนี้ เราเข้าใจถึงความเหนื่อยล้าและความปรารถนาของคุณที่จะใช้ชีวิตในทุกยุคทองได้อย่างเต็มที่ ฉันมั่นใจว่านี่คือที่ที่คุณกำลังจะไป คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพรสวรรค์ และมีความสามารถที่จะนำพลังงานในมิติที่ 5 และพลังงานที่สูงกว่านี้ เข้ามาในชีวิตของคุณได้ตลอดเวลา สิ่งสำคัญนี้สามารถที่จะช่วยเราและโลกใบนี้ได้ มันทำให้ระดับจิตสำนึกเพิ่มขึ้น และเมื่อคุณอ้างสิทธิ์ในโลกใหม่ คุณจะพบว่าตัวเองอาศัยอยู่ในระดับจิตสำนึกนั้น กระจายถ้อยคำบอกกล่าวและกระจายแสงสว่าง เชื่อมต่อกับเราในระบบดาวพียเดียนพร้อมกับสภาโลก เรียกครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ และระลึกถึงต้นกำเนิดของคุณ ที่มีส่วนร่วมในการกระทำของพระเจ้า ที่คุณถูกเรียกให้ทำในตอนนี้ จงละทิ้งความกลัว และยินดีต้อนรับด้วยความสุข ความสงบ ความสวยงาม ความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความรักมากมายในชีวิตของคุณณบนโลกใบนี้ โปรดทราบว่าความอุดมสมบูรณ์จะเป็นของคุณ และทุกสิ่งที่คุณต้องการจะสมดังปรารถนา เราส่งมอบความรักและคำขอบคุณ ฉันคือมิรา มันเกิดขึ้นแล้ว ข้อความสื่อสารจากกองกำลังแสงสว่างพียเดียน สื่อสารผ่านทางคุณไมเคิลเลิฟ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2021 นะคะ เมื่อเวลาประมาณ 13:11 น.ตามเวลามาตรฐานตะวันออก พันธมิตรโลกได้ตรวจพบลำแสงแกมมาขนาดใหญ่ที่พวยพุ่งเข้ามาด้วยความถี่ 40 เฮิรตซ์ ในระดับมิติที่ 5 ที่ได้เล็ดลอดออกมาจากแกนกลางกาแล็กซี่ และมุ่งหน้าตรงไปยังดาวเคราะห์โลก ลำแสงที่ทรงพลังนี้ส่งผลกระทบต่อพื้นผิวโลกในช่วงเวลา 14:22 น.ตามเวลามาตรฐานตะวันออก และได้แสดงค่าวัดบนแผนภูมิเสียงสะท้อน ซูมาสเรโซแนนซ์ที่ระดับ 40 เฮิรตซ์ พันธมิตรโลกได้รายงานสภาพอากาศในอวกาศเชิงลึก ที่ได้แสดงการวัดความถี่ที่แท้จริงของคลื่นอยู่ที่ประมาณ 72 เฮิรตซ์ อย่างไรก็ตามอย่างที่คุณทราบ แผนภูมิเสียงสะท้อนชูมาสเรโซแนนซ์ที่ใช้บนโลกได้หยุดการวัดค่าที่ 40 เฮิรตซ์ ตามคำสอนของชาวพียเดียนกล่าวว่าขอบเขตด้านล่างของมิติที่ 5 จะสะท้อนที่ 40 เฮิรตซ์ และขอบเขตด้านบนของมิติที่ 5 จะสะท้อนที่ 100 เฮิรตซ์ ช่วงความถี่นี้สัมพันธ์กับสถานะของรังสีแกมมาของจิตสำนึก และถูกเรียกว่าความสุขหรือสถานะสวรรค์ของการดำรงอยู่ ดาวเคราะห์โลกกำลังถูกแช่อยู่ในพลังงานความถี่สูงในขณะนี้ เนื่องจากคลื่นแสงที่ทรงพลังนี้ได้แทรกซึมเข้าไปในชั้นบรรยากาศของโลก แสงคอสมิกที่ถูกขับออกจากแกนกลางกาแล็กซี่ ดวงอาทิตย์ศูนย์กลางกาแล็กซี่ ประกอบด้วยอนุภาคแปลกใหม่ที่เปิดใช้งาน และได้เข้ารหัส DNA ของชีวิตทั้งหมดที่มันเข้ามาสัมพันธ์ด้วย พันธมิตรโลกกำลังตรวจสอบผลกระทบต่อพื้นผิวกับลำแสงอันทรงพลังนี้อย่างใกล้ชิด และลำแสงคอสมิกนี้ยังคงรักษาระดับพลังงานที่สูง แม้กระทั่งในขณะที่เรากำลังพูดถึง เหล่าสตาร์ซีสรู้สึกได้ถึงผลกระทบอย่างเต็มที่ของคลื่นลำแสงคอสมิกที่อยู่ภายใน เมื่อมันได้ส่งผลกระทบกับร่างกายมนุษย์ เมื่ออนุภาคลำแสงที่รวดเร็วพิเศษเหล่านี้ได้พุ่งชนเข้ากับสนามออร่า ผลกระทบจะกระเพื่อมสนามออร่าในทันที สักครู่จนกว่าลำแสงนี้จะถูกรวมเข้ากับร่างกาย จิตใจ และกายแห่งชีวิตอย่างเต็มที่ แสงคอสมิกอัจฉริยะจะถูกรวมเข้ากับ DNA ของเซลล์ เมื่อเข้าสู่การนอนหลับระดับเดลต้าลึกซึ้ง DNA จะถูกเข้ารหัสทันที เพื่อเพิ่มลำดับที่ซับซ้อนมากขึ้น นี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเลื่อนระดับขึ้นไปที่สูงขึ้นในความถี่ และสัมผัสประสบการณ์กับระดับที่สูงขึ้นของการรับรู้ด้วยสติและสติปัญญาอันฉลาดหลักแหลม คำแนะนำในการสอนระดับสูงที่จะผสานรวมความสำเร็จของแสงอันทรงพลังนี้ได้อย่างเต็มที่โดยง่ายขึ้น และลดความคลาดเคลื่อนเพียงอย่างเดียว เราต้องกินอาหารที่ได้มาจากธรรมชาติเท่านั้น แช่ตัวในบ่อเกลือทะเล วางคริสตัลไว้ใกล้สนามออร่า ทำสมาธิ รู้ลมหายใจเข้าและออก เดินเท้าเปล่าสัมผัสพื้นดินในธรรมชาติ พักผ่อนให้เพียงพอและนอนหลับ บอกให้เราได้ทราบถึงอาการของการเลื่อนระดับขึ้น และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่สำคัญ ที่ทำให้คุณได้รับประสบการณ์อยู่ในช่วงเวลานี้ หนึ่งในสิ่งมีชีวิตขั้นสูงในพันธมิตรโลกก็ได้ส่งข้อมูลมาก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับแสงวาบนี้ได้กล่าวเป็นครั้งแรก เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้เรามีโบกี้ที่บรรทุกแสงที่สาดส่องเข้ามา ในแบบที่มีความโดดเด่นที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ยืนหยัดเพื่อแสงสว่าง มันเป็นความจริงในตอนนี้และเราทุกคนจะได้เห็นผลกระทบของลำแสงที่มีประสิทธิภาพเหล่านี้ ที่จะกระพริบได้ให้เห็นในแผ่นดินโลกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ข้อมูลล่าสุดจากพันธมิตรโลกที่กำลังจะเข้ามาถึง มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน จงมีแสงสว่าง ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ขอบคุณคุณกรัณย์กร ชุมปัญญามากนะคะสำหรับการแปลข้อความนี้ พี่ฝนขอบคุณท่านครูทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและมีความสุข ยินดีต้อนรับสู่มิติที่5นะคะ สวัสดีค่ะ